สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเยี่ยมชมเว็บไซต์รูปโฉมใหม่ครับของ Under Armour ครับซึ่งวันนี้ครับเรามาดูกันว่า Martin Phu เนี่ยจะเลือกสั่งซื้ออะไรจากเว็บไซต์ของ underarmour.co.th กันบ้างเดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับสิ่งแรกที่ผมเข้ามาในเว็บไซต์ของ underarmour.co.th นะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือการดีไซน์ของเว็บไซต์ที่มีความเรียบง่ายนะครับ clean clear สะอาดสะอ้านนะครับโดยบริเวณทางด้านซ้ายของเว็บไซต์เนี่ยจะมีโลโก้ของ Under Armour นะครับตรงกลางของเขาเนี่ยจะเป็นแถบเมนูนะครับจะเขียนคำว่าสินค้าใหม่นะครับผู้ชายผู้หญิงเด็กนะครับรองเท้าแล้วก็ Outlet นะครับทางด้านขวานะครับจะเขียนคำว่าค้นหาแล้วก็จะมีถุงช้อปปิ้งนะครับผมลองคลิกไปที่คำว่าสินค้าใหม่นะครับนี่สินค้าใหม่สำหรับผู้ชายนะครับเนี่ยพอเราเปิดเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ยที่แบบอัปเดตแบบชนช็อปเลยนะครับแล้วเวลาที่เราเนี่ยเลื่อนสไลด์ลงมาดูนะครับเขาก็จะแสดงสินค้าเนี่ย เรียกว่าชัดเจนนะครับ ทุกภาพนะครับที่เป็นสินค้าใหม่จะมีเขียนคำว่าสินค้าใหม่อยู่ที่บริเวณมุมทางด้านซ้ายนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเมาส์ของเราเนี่ยนะครับไปแช่เอาไว้ที่รูปภาพนะครับในแบบเนี่ยเขาก็จะกลับหลังหันหลังให้เรานะครับเราจะเห็นดีไซน์ว่าทางด้านหลังเนี่ยเขามีการสกรีนว่าอะไรนะครับใต้ภาพเนี่ยก็จะเขียนว่าเป็นบรรยายเป็นสินค้าเป็นภาคภาษาไทยนะครับแล้วก็จะมีราคาบอกแบบชัดเจนนะครับทั้งสินค้าของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมานั่งอัปเดตเทรนด์ได้เลยครับว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมีอะไรของมาใหม่ในคอลเลกชันนี้บ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะ browse ดูในไอเทมที่เป็นสินค้าใหม่นะครับก็ถือว่าแบบโอเคมาก มีตัวหนึ่งที่ผมน่าสนใจนะครับนี่เป็นเสื้อยืดนะครับสำหรับผู้ชายราคา 1,190 บาทนะครับอันนี้ก็สีสันดูแบบสดใสมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในคอลเลกชันนี้นะครับ คราวนี้ครับถ้าผมเนี่ยมีการทำการบ้านมาแล้วนะครับแล้วก็มีเวลาไม่มากครับเช่นผมเนี่ยตั้งใจว่าผมอยากจะได้เป้นะครับคราวนี้ลองเลื่อนไปที่คำว่าค้นหานะครับแล้วเพื่อนๆลองพิมพ์คำว่าเป้ดูนะครับนี่แล้วกด enter 1 ครั้งครับ คือทางเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะค้นหาเป้ที่มีทั้งหมดนะครับมาให้เราเลยนะครับแล้วเราก็ลองเลือกดูว่าเอ๊ะเราอยากจะได้เป้ในลักษณะแบบไหนนะครับอย่างเป้ที่ผมอยากจะได้นะครับผมอยากจะได้เป้สะพายหลังนะครับที่ดู professional นะครับแล้วก็ดูเรียบง่ายนะครับแล้วก็ดูเป็นดีไซน์ที่โอเคนะครับมีใบหนึ่งที่ผมชอบนะครับเขามีชื่อรุ่นว่ากระเป๋าเป้ UA Contender 2.0 นะครับพอเราคลิกไปที่รูปเป้นะครับนี่หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงออกมาเลยว่าเป้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับอย่างใบนี้อยู่ที่ราคา 3,590 บาทนะครับ มีสีให้เราเลือกนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นดำเทา แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะครับนี่ แล้วก็จะมีเรียกว่าข้อมูลนะครับ มีภาพแล้วก็รายละเอียดต่างๆของสินค้าอย่างชัดเจนนะครับผมจะกดสั่งนะครับ ก็เลือกเป็นสีดำนะครับ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มลงในตะกร้านะครับนี่ เพียงเท่านี้ครับ เขาก็จะไปอยู่ที่กระเป๋าแล้วก็ในปุ่มที่เรียกว่าเป็นเช็คเอาท์นะครับ เพราะฉะนั้นเป้ของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ในถุงช้อปปิ้งของเราทันทีนะครับ นี่ก็มีกระเป๋าเป้นะครับ1ใบที่มีความรู้สึกว่าโอเคตัวเองเนี่ยอยากจะได้เป้สัก1ใบในช่วงนี้นะครับ ตัวที่2ที่อยากได้นะครับอยากจะได้เป็นถุงเท้าครับเพื่อนๆ เราก็เข้าไปในหมวดสินค้าของผู้ชายนะครับ แล้วก็สไลด์ไปที่คำว่าถุงเท้านะครับ จริงๆถุงเท้าของ Under Armour เนี่ยบอกให้เลยว่าเขาเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีถุงเท้าที่ดีมากนะครับ แล้วก็จะมีถุงเท้าแบบทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าแบบซ่อนนะครับ ถุงเท้าแบบข้อสั้นนะครับ แบบครึ่งข้อนะครับ ถุงเท้าฟุตบอล ไปจนถึงถุงเท้าที่แบบว่าผมชอบที่สุดก็คือที่เขาขายเป็นแพ็คนะครับ ก็คืออยู่ที่บริเวณแบบกลางน่องนะครับ อย่างคู่นี้นะครับ เป็น Heat Gear นะครับสำหรับผู้ใหญ่ 3 แพ็คคู่นะครับ ราคา 690 บาทนะครับ จะมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีเทานะครับ ก็เป็นถุงเท้าที่ผมว่าใส่สบายมากๆนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ได้มีโอกาสใช้ถุงเท้าของ Under Armour นะครับเนี่ยเราก็เข้าไปดูนะครับ เวลาที่เราจะสั่งซื้อครับ แล้วก็เลือกไซส์นะครับ เลือกเป็นไซส์ L ปุ๊บ แล้วก็เพิ่มลงในตะกร้านะครับ สินค้าก็จะไปอยู่ในตะกร้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เป้แล้วนะครับ ได้ถุงเท้าแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นหน้าฝนครับ ผมอยากจะได้เป็นรองเท้าแตะนะครับ ผมก็เลื่อนเมาส์ไปที่คำว่ารองเท้านะครับ สไลด์ลงมาที่คำว่ารองเท้าแตะครับ นี่เขาก็จะมีรองเท้าแตะ ทุกรุ่นนะครับ มาให้เราดูนะครับ แล้วก็รุ่นที่ผมแบบมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะได้นะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรองเท้าแตะของUnder Armour นะครับ เป็นรุ่น Rocker นะครับ นี่ ก็คือราคาจะอยู่ที่ 690 บาทนะครับ นี่ก็คือสวยงามมากนะครับ เป็นรองเท้าที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับการ ลุยฝน แล้วก็เป็น feeling ที่แบบหลังเล่นฟิตเนสนะครับ เราอยากจะได้รองเท้าแตะแบบใส่สบายๆนะครับ ลุยน้ำได้นะครับ ก็ผมเนี่ยจะเลือกเป็นไซส์ 10 นะครับสำหรับรองเท้า UA Rocker นะครับ นี่ก็ได้ละทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับอ่ะและชิ้นสุดท้ายครับ ผมเนี่ยเคยรีวิวรองเท้าวิ่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะได้รองเท้าวิ่งรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่น Sonic นะครับ Sonic 4 นะครับ แล้วก็เข้าไปในหมวดที่เรียกว่ารองเท้าวิ่งนะครับของผู้ชายนะครับ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ จะมีสีสันให้เลือกเยอะมากนะครับ จริงๆ อยากจะให้ดูคู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ก็เป็น Under Armour Hover Phantom 2 นะครับเป็นสีขาว คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นท็อปรุ่นหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ผมเคยเลือกไปก็คือเป็น Infinite นะครับ แล้วก็รุ่นที่ผมอยากจะสั่งออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Sonic 4 นะเนี่ยนะครับ Sonic 4 ราคาอยู่ที่ 4,290 บาทนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ารองเท้าของ Under Armour รุ่นที่เขาสามารถเชื่อมต่อกับ Bluetooth นะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Map My Run เนี่ยเขาจะมีเขียนแล้วก็เป็นภาพโลโก้สัญลักษณ์ไว้เลยนะครับ อย่างพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสีให้เราเลือกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสีขาวดำนะครับ แล้วก็ไซส์ที่ผมเลือกเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นไซส์ 10.5 นะครับ ขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็กดปุ่มคำว่าเพิ่มลงในกระเป๋านะครับ เพราะฉะนั้นครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะได้ครบแล้วนะครับ ก็คือมีเป็นเป้นะครับ มีเป็นถุงเท้านะครับ มีเป็นรองเท้าแตะเอาไว้สำหรับใส่ลุยฝนนะครับ แล้วก็มีเป็นรองเท้าวิ่งรุ่น Sonic 4 นะครับ หรือว่า Sonic ใน generation ที่ 4 นะครับ นี่ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆก็แค่คลิกแล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับ สถานที่จัดส่งแล้วก็เรียกว่าให้เขาเนี่ยมาเก็บเงินปลายทาง เพียงเท่านี้เองครับ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับ ของ Under Armour เนี่ยที่เขาเคลมไว้ก็คือมีบริการจัดส่งที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะจ่ายได้หลายช่องทาง สามารถที่จะส่งคืนสินค้าได้นะครับ แล้วก็มีบริการการเก็บเงินปลายทางที่สำคัญนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นในแต่ละช่วงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างช่วงที่ผมกำลังสั่งซื้ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราสั่งซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทนะครับ เราก็จะรับเป็น Under Armour นะครับ เป็นคอนเทนต์ Travel Kit นะครับ 1 ชุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าอีก 1 ใบที่เขาเนี่ยจะมอบให้เมื่อเราเนี่ยซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทนะครับ ในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ของ Under Armour นะครับ หรือว่าแบบอยากจะอัปเดตเทรนด์เสื้อผ้ากีฬาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูในเว็บไซต์ได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์ของผมในวันนี้นะครับ ใครที่อยากจะช้อปปิ้งออนไลน์แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ underarmour.co.th นะครับเขามีบริการจัดส่งที่รวดเร็วทันใจครับ ที่สำคัญก็คือมีบริการแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้นะครับ สามารถที่จะแวะเข้าไปได้ในเว็บไซต์แห่งนี้เลย แล้วเดี๋ยวมีโอกาสครับ ผมจะแวะมารีวิวว่าของที่ผมสั่งมาในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ยังไงติดตามชมในคลิปถัดไป วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน สวัสดีครับ